ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง SPN Channel นะครับ ก็ <coughs> วันนี้เรามาอยู่กับเกม Dead Island Spirit Purge มั้งใช่ไหม <laughs> ก็เล่นมาเกือบเดือน2เดือนแล้วนะยังเรียกชื่อไม่ถูกเลย ก็เอาเป็นว่ามันเป็นเกม Dead Island Mobile แล้วกันนะครับผม ก็เมื่อวานได้มีการอัปเดต อีเวนต์ใหม่แล้วกันเนาะมันคงต้องพูดเป็นอีเวนต์แหละ นะก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์คือเกม Dead Island ได้มีการ co กับอนิเมะ เรื่อง Index นะครับผม นะก็ Index นี่เป็นอนิเมะเก่ามากเลยนะ ก็ไม่รู้ทำไมถึงได้มา co กันนะแต่ว่า ตอนเนี้ยเซิร์ฟได้เปิดให้อัปเดต เมื่อวานได้มีการอัปเดตใช่ไหมและเซิร์ฟอะ ผมรู้แค่เฉพาะเซิร์ฟ2นะเซิร์ฟ2อะมันเปิดให้เราอะ อัปเดตและเข้าเล่นอะตอน3ทุ่มของเมื่อวานนะครับผม นะแต่ผมเพิ่งเข้าเกมวันนี้นะเพราะเมื่อวานผมไม่ค่อยสบายนะครับผมนะตอนนี้ก็ยังรู้สึกมึนๆหัวอยู่เลย แต่ก็ไหนๆก็มีเกมมันอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วก็ จะมา ทำคลิปแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่า เกมอ่ะมันมีการอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะแล้วมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมก็จะมีกิจกรรมของตรุษจีนนะครับผมนะ 2021 ตรุษจีนนะครับผม มันเป็น login รายวันปะใช่ไหม ใช่อันนี้จะเป็น login รายวันนะครับผมวันแรกที่มัน login ก็จะได้หัวใจสีเหลืองนะครับผมไว้สำหรับเปิดกาชาตู้ตัวละครระดับ Double S นะครับผม นะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผม login 7 วันนะครับผม นะแล้วอันนี้มันคืออะไรไม่รู้อะ น้ำตาลทรายกิจกรรมอันนี้ผมไม่รู้มันได้มายังไงนะ อ๋อ อันนี้ผมไม่รู้เพราะผมยังไม่ได้เล่นกิจกรรมตัวนี้เลย ไม่ใช่กิจกรรมตัวนี้คือผมไม่รู้ตรงนี้มันทำยังไงนะมันต้องใช้น้ำตาลทรายอ่ะทั้งหมด200อันมั้งครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อะไร กราฟ อะไรเอ่ยไหนดูซิ อ๋อ แข่งตกปลาเหรอ แข่งตกปลาศาลเจ้าที่ยุ่งนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม คล้ายๆกับมินิเกมมั้งครับผม นะ หน้าตัวนี้ก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับพวกมินิเกม ส่วนนี้ก็จะเป็นให้เขียนเขาเรียกว่าอะไรอะเขียนคล้ายๆกับถ้าเป็นของญี่ปุ่นเหมือนกับ เขียนข้อความอ่ะเขียนข้อความขอพรนะผมอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ ก็จะมีให้เขียนให้กับ เขียนส่งให้กับพวก เพื่อนๆที่อยู่เพื่อนๆที่เราทำการแอดเพื่อนไปด้วยนะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็น ใช้เหรียญในการแลกนะซึ่งผมไม่รู้ว่าเหรียญเนี่ยมันได้จากไหนนะคิดว่าน่าจะได้จากกิจกรรมตรุษจีนแหละ นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันหาได้จากไหนอ๋อนี่ไง มันได้จากการแลกเหรียญตรงนี้นะครับผม ใช้ diamond ใช้ไอตัว diamond เนี่ยในการแลกเหรียญ คิดว่าอาจจะไม่แลกนะครับผมนะเพราะว่า diamond ผมมีน้อยมากเลยตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมตรุษจีนนะครับผมก็ผมอาจจะบอกไม่ละเอียดมากนะเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาดูกิจกรรม สดๆร้อนๆเมื่อตะกี้นี้เลยข้อมูลผมเลยยังไม่ได้แน่นอะไรมากนะครับผม นะ ก็เรื่องกิจกรรมตรุษจีนผมก็บอกคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะถ้าใครอยากรู้รายละเอียดก็ลองไปเล่นดูนะครับผม ส่วนต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมหลักคงต้องบอกเป็นกิจกรรมหลักแล้วกันเนาะเป็นกิจกรรมที่โคกับ Anime Index นะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของกิจกรรมนะครับผมผมก็ได้เล่นไปเยอะแล้วนะ เนื้อเรื่องของกิจกรรมนี่ผมจะขอไม่พูดนะครับผมนะให้ท่านผู้ชมไปเล่นแล้วก็ไปเสพเนื้อเรื่องในกิจกรรมของ Index ที่โคกับเดียดอะไรเองนะครับผม อันนี้ก็จะมี Battle Rating นะครับผมใครได้ ยิ่ง Rating สูงๆนะครับผมเนี่ย เราก็จะได้รางวัลตามไอ้พวกที่มันบอกนะแต่ไอ้ Battle Rating เนี่ยผมไม่รู้ว่า เขาบอกว่า ได้ต้อง คะแนนรวบรวมอะไรวะคะแนนเนี่ยตรงเนี้ยที่มันบอกอะคะแนนรวบรวมอะไรวะแป๊บนึงนะ คะแนนรวมบรรลุเงื่อนไขที่กำหนดหลัง จบการท้าทายบอส9รอบ สามารถ ได้รับรางวัลที่สอดคล้องกันได้คืออันนี้มันน่าจะบอกว่า จบเนื้อเรื่องมันจะมีบอสให้เราท้าทายหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนนี้ผมยังเล่นไม่ถึงด่านบอสเลยนะครับผมนะ ผมยังเล่นอยู่แค่พวกตรงเนื้อเรื่องอยู่เลย อันนี้คือ quest นะครับผม quest ผมเล่นครบหมดแล้วนะ quest อันนี้มันน่าจะมีรีรายวันนะผม ส่วนนี้ก็คือจะเป็น ร้านแรกของกิจกรรมนะครับผม นี่ประมาณนี้เลย แล้วมันจะมีตัวที่ให้เรา ทดลองตัวละครใหม่ของกิจกรรมนะครับผมอย่างตัวของ ไอ ไอคู่เนี่ยสองคนเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะ มิโคโตะกับอะไรสักอย่างมั้ง นะก็จะให้เราทดลองใช้ตัวละครนะครับผมนะ ก็ลงไปเล่นด่านแล้วมัน จะมีของให้นะครับผมก็ลองไปเล่นดูนะเผื่อใครแบบเขาเรียกว่าไงนะ คือเอาเป็นไว้ ให้เราตัดสินใจว่าเฮ้ยเราเล่นตัวเนี้ยเราอยากได้หรือเปล่าดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น quest นะครับผมก็คืออัญเชิญนะครับผมอัญเชิญกี่รอบก็จะได้ของตามที่มันระบุไว้นะฮะอุ้ยหลุด นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม หน้าไอกิจกรรมหน้านี้จะเป็นกิจกรรมหน้าที่ให้เราอ่ะเข้าไปเล่นในตรงด่านเนื้อเรื่องของกิจกรรมนะครับผม นะอันนี้ก็คือส่วนของกิจกรรมโดยคร่าวๆที่ผม เช็คมานะครับผม ที่เข้ามาเช็คดีกว่าเพิ่งเข้ามาเช็คก่อนที่จะอัดคลิปนี่แหละนะ ต่อมาก็มาดูที่ ตู้อัญเชิญเลยแล้วกันนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นตู้อัญเชิญพวกชุดอะไรพวกนี้นะครับผม
いい天気ね。
นะอันนี้ก็จะเป็น costume นะครับผม
一緒にクレープを食べに行かない？
costume ของตัวมิโคโตะกับนี่ไงมีชื่อด้วย
お姉様のミサオ。いい天気ね。お姉様のミサオ
มิโคโตะกับ คุโรโกะนะครับผม
私の大切な
นะ costume เดียวกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า เป็นตู้สุ่มเอาเสื้อผ้ามั้ง
いい天気ね。
แล้วมันก็จะมีชุด
一緒にクレープを食べに行かない？
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ costume นี่หว่า ใช่ปะมันไม่ใช่ costume อ่ะแป๊บนะขอโทษนะท่านผู้ชมผมอาจจะบอกข้อมูลผิดนะ
ついに道に迷っちゃった。ついに私の番だな。
เดี๋ยวนะเช็คแป๊บเช็คแป๊บ ใช่มันไม่ใช่ costume นะครับผมมันเป็นชุดเซตนะครับผมเป็นชุดเซตที่ไว้ให้เราตั้งค่าตรงหน้า
そんなな。一緒にクレープを食べに行かない？
home ของเราอะ อย่างตรงหน้า home ของผมใช่ไหมตั้งเป็นน้องเทนกะใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นชุดเซตนะครับผม ก็จะมีชุดเซตของดอกไม้ไฟ อลังการนะครับผมแล้วก็จะเป็นชุดเซต ของตัว ตู้กดล่าสังหารกับตัวชุดเซตของออกเวรนะครับผม นะของมิโคโตะแล้วก็คุโรโกะนะครับผมสองคนนะ แล้วก็ในนั้น ในตู้นี้มันก็จะมีสุ่มที่น่าสนใจก็จะเป็นไอตัวตาโชคชะตานะครับผม โอ้ย ลิ้นพัน ไอตัวของตาโชคชะตาเนี่ยเอาไว้เปิด เขาเรียกว่าเปิดอัญเชิญ เปิดเอาเนี่ยพวก ไม่จะเรียกสติ๊กมาอีกแล้วโอ้ยตายไม่ใช่ เปิดเอาตัวเซฟิล่าแล้วก็เอาตัวพวกตัวละครระดับ S นะครับผมนะ ต่อไปก็อัญเชิญระดับ Special หรือ ST นะครับผมก็จะเป็นตู้ของตัวมิโคโตะนะครับผมตัวละครระดับ Double S ใน ตัวที่2ใช่ไหม เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวเอาตัวละครระดับ Double S อะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ กลัวจะบอกข้อมูลผิดมากเลยใช่มิโคโตะเป็นตัวละครระดับ Double S นะครับผมก็จะเหมือนกับตู้เทนกะเลย
常盤台中学。
นะ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ ก็จะเดี๋ยวผมจะมีเปิดไม่ใช่คลิปนี้ดิ เดี๋ยวผมจะมีเปิดกาชาให้ดูนะผมเปิดกาชาตู้ละคร Double S ของตัวน้องมิโคโตะเนี่ย จะเปิด10ครั้งนะส่วนตู้ของตัวน้อง ไอเจ้าตัวเนี่ย คุโรโกะเนี่ย จะเปิดแค่4ครั้งนะครับผม นะแต่เดี๋ยวขอเปิดฟรีตัวนี้ก่อน มันมีให้เปิดฟรีเปิดฟรีก่อน ของฟรีใครๆก็ชอบนะครับผม มาก็เดี๋ยวเรามาเปิดระบายความเกลือก่อนนะครับผม นะคือจริงๆอ่ะ ถ้าท่านผู้ชมได้ก็ผมขอแนะนำเลยนะครับผม นะก่อนที่ท่านผู้ชมอ่ะจะมาเปิดตู้เนี่ยผมแนะนำให้ท่านผู้ชมอ่ะลองไปเล่นดูก่อนนะครับผมลองไปเล่นดูเล่นไอด่านที่เขาให้ทดลองตัวละครของมิโคโตะแล้วก็คุโรโกะก่อนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม ไปที่ตัวกิจกรรมนะครับผมนะมันจะมีเนี่ย ไอ้ด่าน2ด่านเนี่ยด่านเลเวล5กับด่านเลเวล4อ่ะ2ด่านเนี่ยมันจะเป็นด่านให้เรา ทดสอบตัวละครของตัวคุโรโกะแล้วก็ตัว มิโคโตะใช่ปะ มั้งนะ ใช่เนี่ยอย่างด่านเลเวล5อย่างด่านเลเวล5ใช่ไหมก็จะเป็นให้เราทดสอบตัวละครของมิโคโตะนะครับผมส่วนด่านนี้ให้เราทดสอบตัวละครของคุโรโกะนะก็คือท่านผู้ชมอ่ะลองมาเล่นตรงนี้ก่อนนะแล้วลองดูว่าเฮ้ยคุณเล่นอ่ะคุณรู้สึกชอบหรือถูกใจมันหรือเปล่า นะถ้าคุณชอบคุณถูกใจแล้วคุณรู้สึกว่ามันอยากได้เนี่ยคุณค่อยมาเปิดนะครับผม อันนี้คือผมแนะนำไว้ก่อนนะไม่ใช่แบบพอมีตัวใหม่เข้ามาแล้วสักแต่เปิดอย่างเงี้ยมันจะคือแบบ คือพอเราเปิดแล้วเราไม่ได้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกลือไงพอเราเกลือแล้วอ่ะมันจะรู้สึกเสียดายเว้ยเมื่อตัวละครที่เราอยากได้จริงๆอ่ะมันเข้าตู้มา เพราะฉะนั้นอ่ะคือคุณต้องเช็คความรู้สึกตัวเองก่อนนะว่า คุณอ่ะรู้สึกอยากได้ตัวนี้จริงๆหรือเปล่า แล้วตัวเนี้ยมันสำคัญกับคุณจริงๆหรือเปล่านะ อย่างของผมเนี่ย ในกรณีของผมนะเทนกะเนี่ยผมชื่นชอบมันอยู่แล้วนะเป็นตัวอวยผมเลยแล้วผมลองเล่นทดเล่นเล่นน้องเทนกะดูเนี่ยรู้สึกชอบแบบเอ้ยมันเข้ามือเว้ยมันเล่นง่ายเว้ยมันสนุกเว้ยผมเลยทุ่มทุนเปิดน้องเทนกะไปนะแต่ในกรณีอีเวนต์นี้นะครับผม คุโรโกะเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่นะ ส่วนมิโคโตะเนี่ยมิโคโตะผมยังไม่ได้เล่นไอตัวทดสอบตัวละครของมิโคโตะนะ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปเนี้ย เพื่อ ต้องพูดว่าเพื่อเป็นอรรถรสของคลิปและเพื่อเป็นอรรถรสของ ท่านผู้ชมละกันผมจะเปิดกาชา ตู้กิจกรรมนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดู นะ แต่ผมขอเตือนอีกรอบหนึ่งนะว่า ท่านผู้ชมคนอื่นอ่ะไม่จำเป็นต้องแบบ เปิดก็ได้นะคือคุณอ่ะให้คุณลองไปเล่น ด่านทดลองเล่นตัวละครดูก่อนถ้าคุณชอบคุณค่อยมาเปิดนะ เพื่อมันจะเป็นการแบบว่าคืออย่างน้อยคุณก็จะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียดายไงว่าเฮ้ย เราเปิดตัวนี้แล้วตัวใหม่เข้ามาแล้วเราเกลือตัวนี้ไปอ่ะเราไม่มีทรัพยากรไว้เปิดตัวใหม่อย่างเงี้ยคุณจะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียดายมากไงว่าเฮ้ย แทนที่กูจะเก็บไอ้ตรงเนี้ยไปเปิดตัวที่เราต้องการจริงๆอ่ะ คุณจะได้ไม่ต้องมารู้สึกเสียดายทีหลังไง เข้าใจที่ผมพูดนะแต่ว่าผมอ่ะจะเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นอรรถรสเฉยๆ แต่ผมก็ไม่ได้บังคับนะว่าเอ้ยก่อนเปิดคุณต้องเล่นตัวแบบตัวทดลองด่านก่อนผมไม่ได้บังคับนะอันนี้ผมแค่แนะนำเฉยๆนะมันเป็นแค่การแนะนำของคนที่เล่นเกมกาชาเกลือๆมาหลายรอบจนชินนะ ประมาณนั้น ถ้าใครไม่ คือใครไม่จำเป็นต้องทำตามคำแนะนำของผมก็ได้นะ พอถึงเวลาคุณรู้สึกเสียดายทีหลังอันนี้ก็คืออย่าว่ากันแล้วกัน มาก็เดี๋ยวเปิดตัวไหนก่อนดี เปิดของ เปิดตัวไหนก่อนดี จะเอาตัวไหนก่อนดีวะ อ่ะเดี๋ยวเปิดเอาตัวมิโคโตะก่อนละกันเนาะเปิด10ครั้งนะครับผม มาดูกันนะครับว่าจะเกลือไหม โอ้โหทองกล่องเดียว สงสัยเกลือแง่มๆเลยว่ะ เฮ้ยได้ชิ้นส่วนมิโกโตะ
ジャッジメントポイント
เฮ้ยเดี๋ยว
ひな
มึงหลุดตู้มาได้ไงวะเนี่ยฮัลโหล <laughs> ไอ้ยี่มึงหลุดตู้มาได้ไงวะ เฮ้ยมึงหลุดตู้มาได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวดิ มึงหลุดตู้มาได้ไงวะโอเคนะผมก็ หลุดตู้นะผมนะคือตอนแรกกะจะเปิดเอาไอเปิดตู้นี้เอาน้องนะแต่คงไม่ต้องแล้วล่ะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันเป็นตัวเซฟิล่านี่หว่าโทษโทษบอกผิดบอกผิดแปลว่าในตู้เนี้ยมันมีทั้งมิโคโตะแล้วก็มีคุโรโกะอยู่รวมกันเลยนะครับผม ก็กลายเป็นว่าในคลิปนี้ผมเปิดได้ตัวคุโรโกะแทนนะผมมิโคโตะไม่ได้นะก็ เกลือไปนะครับ นะเกลือไปเกลือไป โอเค เกลือไป <sighs> ไม่น่าเลยกู เกลือไปโดยปริยายนะครับผมนะตอนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเหมือนจะ อีเวนต์มันน่าจะมีผ่านอีเวนต์อะไรบ้างนะแป๊บนึงนะครับ เอโตเอโต ได้เหรียญตามาเพิ่ม นะฮะ จริงๆอ่ะเราไม่ต้องเปิดกาชาไอตัวเอาเซฟิล่าก็ได้นะเพราะว่าในกิจกรรมเนี่ย มันมีร้านให้เก็บไอตัวเหรียญเนี่ย 3,000 เหรียญอ่ะไอเหรียญเงินเนี่ยนะ 3,000 เหรียญเพื่อแลกเซฟิล่า ของตัวคุโรโกะและมิโคโตะให้เลยเนี่ย มีให้อย่างละ3เลย นะก็คือเราไม่จำเป็นต้องเปิดกาชาก็ได้แค่ขยันฟาร์มเอาเหรียญเงินเนี่ยให้ครบประมาณ 9,000 เหรียญน่ะก็จะได้เซตของมิโคโตะและ มิโคโตะหรือคุโรโกะอะเซตใดเซตหนึ่งอะ 9,000 เหรียญนะ จะได้เซตใดเซตหนึ่งอะครบ3เซตเลยนะก็ในเมื่อผมเปิดได้มิโคโตะใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยผมเปิดได้คุโรโกะนะครับผมก็จะเก็บเหรียญอะแลกเอา เซฟิล่าของน้องอะมา ให้ได้3เซตนะครับผม นะก็เกลือไปนะผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับผมก็ ช่วงนี้ผมเองก็ไม่สบายด้วยนะผมอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย นะก็ฝากท่านผู้ชมให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะช่วงนี้โรคระบาดมันก็มีอยู่แล้วนะอย่างนอกจากโควิดเนี่ยก็ พยายามอย่าให้ตัวเอง ไม่สบายแล้วกันนะรักษาสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะผมฝากท่านผู้ชม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับผมก็ ผมจะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยสบายและติด กงการธุระอะไรหลายๆอย่างด้วยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาในการทำคลิปนะครับผม นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเท่านี้บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็เดี๋ยวดูนะว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรแต่คิดว่าถ้าเป็นเกมนี้นะก็น่าจะเป็นคลิปเปิดกาชาอีกอยู่ดีนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวดูก็ไว้ดูแล้วกันว่าผมจะเปิดกาชาตู้มิโคโตะอีกหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเองก็สนใจในตัวน้องมิโคโตะอยู่นะแต่ว่าไม่ได้สนใจมากมายอะไร แต่ตอนนี้ผมคิดว่า ก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าผมจะเปิดดีหรือเปล่านะ ไว้ติดตามดูกันแล้วกันนะผม แต่ผมอยากจะเก็บรอเอาตัว ร่างพลิกผันของโอริกามิอ่ะ นะ ก็ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม